ช่วงนี้นะครับผมมี 2 เกมที่ลุงแมวเล่นเป็นประจำเลยนะ อันแรกคือ Call of Duty Black Ops นะครับก็เล่นสนุกมากๆเนอะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มาแรงช่วงนี้ก็คือ Infinity Nikki นะครับเล่นไปประมาณ 9 ชั่วโมงแล้วนะติดอย่างไม่มีเหตุผล แล้วก็อีกเกมหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงเหมือนกันนะแล้วก็เป็นหนึ่งในแนวเกมที่ลุงแมวว่าถ้าเกิดติดเนี่ยดูดวิญญาณนะครับตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้เล่นฟรีนะครับเป็นตัว beta นะถึงประมาณวันที่ 20 นี้นะครับก็เหลืออีก 5 วันใครที่สนใจไปลองโหลดเล่นได้บน PlayStation 5 ก็มีนะครับแต่ลุงแมวไม่แน่ใจว่าต้องใช้ตัว PlayStation Plus หรือเปล่านะครับเกมที่ว่าเนี่ยคือ Synduality Echo of Ada ของ Bandai Namco นะครับแล้วก็ความเจ๋งคือว่าเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับจริงๆเกมนี้ลุงแมวไม่รู้จักมาก่อนเลยนะแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามีภาษาไทยเท่านั้นเองแล้วก็ลองให้เปิดเล่นฟรีก็เลยลองไปโหลดมาดูนะครับ แล้วก็พบว่าสนุกกว่าที่คิดไว้มากนะครับตอนแรกไม่ get เลยนะว่านี่คือเกมอะไรนะครับเล่นไปงงๆนะแต่ก็เพราะมีภาษาไทยนี่แหละแล้วก็แบบว่าพอเล่นไปแล้วแบบอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจทำไมหุ่นมันบังคับยากจังนะครับยิงอะไรก็แบบงงๆทำไมศัตรูมันยิงง่ายอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆสักแป๊บอะถึงรู้ว่าอ๋อ สนุกนะครับเพราะว่าเกมนี้มันคือส่วนผสมของ Death Stranding นะเขาให้เรารับบทนะครับเป็นคล้ายๆกับคนไปเก็บทรัพยากรในโลกที่สภาพแวดล้อมเป็นพิษเนี่ยนะเป็นฝนกรดอะไรเงี้ยครับเราต้องนั่งหุ่นเหล็กไปนะแล้วก็ไปพร้อมกับน้อง AI คู่ใจซึ่งแน่นอนว่าทั้งหุ่นเหล็กนะครับก็สามารถเก็บเงินนะแล้วก็เอามา อัปเกรดตัวหุ่นเหล็กนะซึ่งลุงมายังไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นแต่ก็หลายชั่วโมงแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่มีเงินอัปเกรดนะครับแล้วก็น้อง AI เนี่ยเดี๋ยวก็คงมีความผูกพันมากขึ้นนะเปลี่ยน หน้าเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรใดๆได้อีกเยอะมากนะครับมีอาวุธนะมีอาวุธให้เราซื้อนะครับความเจ๋งของมันก็คือว่าเราก็ไปเป็นหุ่นเหล็กใช่ไหมไปกับน้อง AI นะไปเก็บของต่างๆนะครับแล้วก็เราจะต้องกลับมาที่เหมือนกับ extraction point นะจุดกลับบ้านนะครับซึ่งถ้าพูดโครงประมาณนี้หลายๆคนน่าจะนึกถึง The Division นะครับที่มันจะมี Dark Zone ด้วยนะก็คือเข้าไปในโซนที่เราไปเก็บทรัพยากรแล้วก็เอาของมาโดยที่ความเจ๋งของมันเนี่ยไปสำรวจที่ต่างๆเก็บของที่ต่างๆนะครับมันก็ backpack เนี่ยมันก็จะมีจำกัดนะจำนวนจำกัดแล้วก็ความส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะลองจินตนาการว่าถ้าเกิดเราเล่นไปใช่ไหมแล้วเราเริ่มเก็บของได้เยอะนะครับแล้วก็ backpack ใกล้เต็มเช่นแบบ 99% อย่างเงี้ยเต็มแล้วเนาะหุ่นยนต์เราก็จะเริ่มหนักใช่ไหมเริ่มเดินยากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนศัตรูหลอยเนี่ยแล้วเราตายนี่คือทุกอย่างหายไปหมดเลยนะแม้แต่อาวุธนะครับที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยก็หายไปด้วยนะครับคือไม่ได้เลยนะเวลาที่เล่นไปสมมติ20นาทีเนี่ยก็จะหายไปเลยซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าศัตรูที่ตอนแรกที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันยิงง่ายจริงๆมันยิงไม่ง่ายนะคืออย่างเช่นคล้ายๆตัวหมาเนี่ยมันวิ่งมาตีเรานะครับประมาณ 2-3 ทีเนี่ยก็ตายแล้วนะครับโอ้แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มาระยะใกล้หรือว่าคล้ายๆกับตัวระเบิดที่วิ่งมานะเพื่อมาชนเราแล้วระเบิดอย่างเงี้ยทุกอย่างพร้อมทำให้เรา เสีย เสียของที่เก็บมาทั้งหมดนะครับ มันก็เลยตื่นเต้นทุกครั้งนะในการที่เราจะปะทะกันนะอันนี้คือหมายถึงว่าจากการเริ่มเล่นแล้วแบบเลเวลต่ำๆนะ คือมันไม่มีของมันไม่มีอะไรอ่ะ มันแบบลุ้นระทึกนะครับ แล้วไม่เท่านั้นมันยังมีนอกจาก PVE แล้วเนี่ยมันยังมี PVP ด้วยนะครับ ก็คือเจอคนที่เล่นออนไลน์เหมือนกันเนอะแล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะบวกหรือไม่บวก อันนี้เหมือน Dark Zone เลยนะ ก็คือยิงได้เลยนะครับ ถ้ายิงก็ต้องคิดด้วยนะว่าจะเอาเขาลงหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ลงก็แน่นอนว่าของก็หายไปหมดอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะ หรือว่าจะทักทายไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันระหว่างทางแบบนี้ก็ได้ mechanic ประมาณนี้มันสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวชอบเพราะลุงแมวชอบ Dark Zone อยู่แล้วนะครับตอน The Division เนาะแต่มันยังไม่หมดเท่านั้นนะพอกลับมาที่ฐานน่ะก็ยังมีแบบให้สร้างฐานนะเอาเงินมาเนี่ยมาอัปเกรด ฐานต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีตัวเหมือนกับ mission ให้ทำเยอะมากนะจากสมาพันธ์ต่างๆนะครับอีกเกมหนึ่งที่ทำให้นึกถึงนะครับก็คือ Anthem ถ้าใครจำกันได้เนาะ Anthem เนี่ยก็จะเป็นเกมหุ่นยนต์คล้ายๆกันนะซึ่งมี อารมณ์แบบเป็น looter shooter ใช่ไหมยิงไปแล้วไปเก็บทรัพยากรเหมือนกันนะครับแต่ว่าAnthem เนี่ยอาจจะไม่ได้มีระบบตรงนั้นเยอะมากนะระหว่างทางอาจจะเงียบๆใช่ไหมแต่ว่ามีตอนนี้เรามีน้อง AI นะครับแล้วลุงแมวว่าก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะระหว่างทางมีเรื่องมีกระสุนหมดมีแบบไปเก็บกระสุนมีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเล่นแล้วมันลุ้นระทึกไปตลอดนะแล้วก็ติดนะครับเพราะว่า1รอบอะตัวหุ่นยนต์เราอะมันจะมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะว่าไม่เกิน20นาทีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องคำนวณแผนดีๆนะว่าไปปุ๊บเก็บเสร็จ จะไปต่อไหมนะกระสุนหมดแล้วนะครับจะไปหากระสุนเพิ่มหรือเปล่าเนาะหรือว่าจะกลับบ้านเลยนะครับหรือว่าจะไปบวกอยู่อย่างเงี้ยมันก็น่าคิดเนาะหรือว่าระหว่างทางไปเจอแบบ backpack ของคนอื่นที่ตายไปแล้วแล้วก็ตกอยู่เงี้ยเราจะเก็บไหมเราจะจัดการทรัพยากรยังไงนะลุงแมวว่าสนุกทีเดียวแล้วก็ด้วยความที่มันมีภาษาไทยด้วยเนี่ยก็เพิ่มความสนุกเข้าไปอีกนะครับลุงแมวเล่นตอนแรกเล่นเกมนี้บนตัวทีวีนะ PlayStation 5 Pro นะครับก็รู้สึกว่า ตัวหนังสือมันเล็กจังเลยนะแต่ว่าเกมนี้เอามาเล่นบน Portal เนี่ยฟินอยู่นะมันพอดีเลยนะครับอ่านตัวหนังสือออกแล้วเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะก็เล่นสนุกดีนะตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรา pre-order นะเท่าที่เห็นนะครับเขาบอกว่า ตัว Beta Test ตรงเนี้ยนะที่เขาบอกเป็น Network Test เนี่ยจะหมดวันที่ 20 ใช่ไหมของเดือนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า pre-order เป็นแบบ Edition สูงๆหน่อยอ่ะก็จะได้เล่นเพิ่มอีก2วันนะครับ48ชั่วโมงซึ่ง ลุงแมวไม่แน่ใจว่าตัว Progression ตัวนี้จะสามารถเอาไปเล่นต่อตอนเกมเปิดได้หรือเปล่าเนาะแล้วก็เกมเปิดอย่างเป็นทางการนี่น่าจะกลางเดือนหน้าเนาะแต่ว่าถ้าเกิด pre-order เป็น Edition สูงๆก็เล่นก่อน7วันนะครับซึ่งถ้าถามลุงแมวลุงแมวค่อนข้าง happy เลยนะคือเกมประมาณนี้มันโดนเส้นลุงแมวนะลุงแมวก็ happy มากนะ happy มากนะก็ มันเป็นแบบอารมณ์เหมือนเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไป loot ของนะแล้วก็กลับมาทำอะไรต่ออัปเกรดตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอีกวนไปวนมาเงี้ยนะครับก็ถ้าใครหาโทนเกมประมาณนี้เล่นเนี่ยก็ลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นเล่นฟรีอยู่นะแล้วมีภาษาไทยด้วยนะครับก็น่าสนับสนุนนะโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับเจอใหม่ในถัดไปนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม